มีท่านผู้อำนวยการนายสมพงษ์ปานหงส์นะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน สำหรับคทากรในวันนี้ก็คือนายภูธเนศหนูแก้วนะคะ คุณครูผู้ควบคุมทีมก็คือคุณครูจำนงศรีสุวรรณ และนักศึกษาฝึกประสบการณ์คุณครูสุภชัยทองเกตคุณครูณัฐวิทย์สะอาดและคุณครูปัญญาวุฒิแก้วประกอบค่ะ ขณะนี้วงโยธวาทิตกำลังเดินทางมาทางที่นะคะ
เราขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับวงโยธวาทิตของโรงเรียนโยธินบำรุงนะครับ สวยงามตระการตามากเลยนะครับในวันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโยธินบำรุงนะครับ ได้เดินนำขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านทวดทองเข้าสู่สนามนะครับสำหรับทวดทองเกมครั้งที่สามในวันนี้นะครับ
ต่อไปเป็นป้ายโรงเรียนนะคะป้ายโรงเรียนบ้านทวดทองนะคะ โดยเด็กหญิงออนวัญญามหาการเด็กหญิงธัญญาพรสุดประการค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะเด็กชายทิติวุฒินิตวิมล ตามด้วยผ่านพุ่ม นะคะประกอบด้วย เด็กหญิงวิสารัตน์แก้วตาทิพย์ เด็กชายภัทรกรสนิมลักษณ์ เด็กหญิงอธิสาพรามสุวรรณและเด็กชายพานภัทรทิพรัตน์ค่ะ ขบวนเทิดพระเกียรตินะคะของพรรคสีแดงนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ถือป้ายตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบนะคะคุณครูทิฟฟานี่ดวงค่ะ ตามด้วยขบวนธงชาติไทยนะคะ ตามด้วยขบวนป้ายปพร ต่อไปนะคะเป็นขบวนของ พรรคสีแดงค่ะ สีแดงสุริยันค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับสีแดงนะครับตอนนี้สีแดงนะครับ สีแดงสุริยันนะครับ ตามมาด้วยขบวนธงนะครับเชียร์ลีดเดอร์ป้ายนะครับแล้วก็คณะคุณครูจากพรรคสีแดงนะครับ
ป้ายสีแดงนะคะ ถือโดยเด็กหญิงวรรณิสาโพทิพย์ค่ะ ธงสีแดงเด็กชายกิตยศรองพินิจตามด้วยธงสีแดงนะคะ ป้ายนักกีฬาสีแดงนะคะ เด็กหญิงชนวันทองอนันต์ค่ะ คุณครูพรรคสีแดงนะคะ สีแดงสุริยันได้แก่คุณครูกอบกุลกิจพดุง คุณครูจีรารัตน์ล่องจ๋า คุณครูรุ่งอรุณปลอดขำ และคุณครูจุไรรัตน์ทรัพยาสารค่ะ
ครับที่เดินผ่านหน้าท่านประธานไปนะครับก็จะเป็นสีชมพูเมคาครับขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูหน่อยครับเร็ว สวยงามมากนะครับสีชมพูตามมาด้วยป้ายธงนะครับ
นะคะ สีชมพูกำลังเดินผ่านไปนะคะ มีขบวนพาเหรดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีคณะคุณครูสีชมพูค่ะ นางสาววิภาดาเพชรเพ็งนะคะ ถือป้ายคุณครูสีชมพู มีคุณครูบุษรัตน์ไกรนาถ คุณครูอนันต์พรชุมสุวรรณ คุณครูณัฐพรใจงาม และคุณครูอัชราคำหวานค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับขบวน ของวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านทวดทองนะครับ ได้นำขบวน
ป้ายนำขบวนนะคะ
ให้กับ
ก็คือเด็กหญิงกนกขวัญเสนาทองค่ะ เด็กหญิงอุมารินจงรักกิจ คทากรในวันนี้นะคะ ได้แก่เด็กชายภูมิเพชรตราสุวรรณค่ะ
ครับ และก็วงโยธวาทิตของโรงเรียนบ้านทวดทองนะครับเราเองก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จึงได้มีวง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงโยธวาทิตของโรงเรียนบ้านทวดทองหน่อยครับ
สวยสดงดงามมากนะคะในวันนี้ ฝึกซ้อมโดยคุณครูเอกราชนะคะ คุณครูเอกราชขุนศรี
ปีนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับได้ ทำการตัดชุดใหม่นะครับให้กับวงโยธวาทิตนะครับสวยงามตระการต มากนะครับในวันนี้ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับสีม่วงนะครับ
ตามด้วยสีม่วง
วายุนะครับตามมาด้วยพรรคสีม่วงนะครับ
ผู้ถือป้ายสีม่วงก็คือเด็กหญิงธัญลักษณ์โชติมุนีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ผู้ถือธงเด็กชายอัครเดชวงศ์พิสารค่ะ ตามด้วยธงสีนะคะ ตามด้วยเชียร์ลีดเดอร์ค่ะค่ะสวยมาก และนักกีฬานะคะ และก็มีขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ
ขอเสียงพรรคสีม่วงหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดของพรรคสีม่วงนะครับ เป็นการต่อต้านยาเสพติดนะครับ คนขายตกนรกนะครับนายเสพยาติดยาจนตายนะครับ อายุสั้นนะครับ เป็นการจำลองนะครับถึง พิษภัยของยาเสพติดนะครับ
มีทั้งเปรตมีทั้งยมทูตนะคะ แสดงให้เห็นว่ายาเสพติดนั้นเป็นภัยกับชีวิตนะคะ เสพแล้วก็จะอายุสั้น ตามด้วยป้ายต่อต้านยาเสพติดนะคะ แล้วก็ตามด้วยคุณครูนะคะ คุณครูพัก ได้แก่นางสาวสุภากรประเสริฐ นางสาวปัญญดาชายสิงขอน นางสาวรัตนพรสุทธิรักษ์ และนางสาวจันทิมา จันทิมาผลสะอาดค่ะ เอาตามด้วยพรรคสีฟ้าจันทราค่ะ ผู้ถือป้ายพรรคสีฟ้าก็คือเด็กหญิงอธิการศรีพิมพ์นะคะ มีขบวนเชียร์ลีดเดอร์ ขบวนนักกีฬา และก็ขบวนรณรงค์วัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมของสี่ภาค ได้แก่ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ และก็ภาคอีสานค่ะ ตัวแทนคุณครูพรรคสีฟ้านะคะ ได้แก่มิสเตอร์คามี่ค่ะ นายภูบดีจันทรมณี นางสาวพิมสุภากาญจนสุวรรณ และนางสาวพนกร กุลาวันค่ะ
ครับในขณะนี้นะครับแต่ละพรรคสีก็ได้เดินผ่านหน้าท่านประธานไปครบทุกสี่พรรคสีแล้วนะครับก็ตามมาด้วยพรรคสีแดงนะครับ พรรคสีชมพูพรรคสีม่วงนะครับแล้วก็พรรคสีฟ้าในวันนี้นะครับและในวันนี้นะครับเราเองก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนายอายุชวลิตนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑากีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทวดทองทวดทองเกมครั้งที่สามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับโรงเรียนบ้านทวดทองนะครับก็ได้ใช้ สนามกีฬาจังหวัดนะครับสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชตะการโกศลนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ